ไงครับ อาจารย์วิทย์
เขียวไม่มีที่
ตอนนี้เวลาเป็นเวลาเท่าไหร่เนี่ยบ่ายโมง
บ่ายโมง
บ่ายโมงของวันอาทิตย์ที่
ที่8
8ครับ นี่ครับ
เขียว
กรกฎาค
เขียวสนิทเลย
ม 2566
เขียวงามมาก
โอ้โหมันงาม วันนี้แดดไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าใบมันเขียวมาก
ใบเขียวใบแข็งแรงนี่นะจับ
ครับ
ใบยังเนี่ยใบยังแข็งแรงอยู่เลยเนี่ยใบแต่ละใบเนี่ย
ทำงานไม่เหนื่อยเลยครับ
สู้
อาจารย์วิทย์บอก
มือดีที่หมายเลย
เห็น
นี่ เมื่อเช้ายังไม่โผล่เลยไอ้นี่โผล่ขึ้นมาเป็นนิ้วแล้วเนี่ย
มาเช้าเราได้ทดสอบทดลองกันอยู่เนาะ
เนี่ยกิ่งเนี่ย
นี่ครับ
แขนงเนี่ย
นี่
โผล่แล้ว ยาวแล้ว
ไอ้เนี่ยนะอาจารย์วิทย์ชี้ดิ
นี่ แขนง และนี่อันแขนงเนี่ยเมื่อเช้ายังไม่มีเลย เนี่ยขึ้นมาแล้ว วันอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ย
อาทิตย์หน้านี่คิดว่าได้ผสมแน่
ได้ ผสมเกสรแน่นอน
ก็ยังไงเดี๋ยว ช่วงผสมกี่เดี๋ยวให้อาจารย์วิทย์ สอนวิธีเป็นคลิปเล็กคลิปน้อยเนาะ
ดีผสมเกสร
วิธีผสมเกสร ของ เพื่อนสมาชิกที่ หัดปลูกมือสมัครเล่นของเมลอนครับ ที่นี่ที่สวน แก้วกานต์เมลอนฟาร์มก็เพิ่งปลูกนะครับ ยังไงต้อง แจ้งเพื่อนทราบเพิ่งปลูกเป็นครั้งแรก แต่มีความใฝ่ฝันไว้ว่าจะปลูกเมลอน ก็ได้อาจารย์วิทย์นะครับ มาร่วมด้วยช่วยกันกับสวน ผลที่ออกมาก็อย่างที่เห็นครับ ตั้งแต่คลิปต้นๆ ถือว่าประสบความสำเร็จไหมเนี่ย <laughs> ก็
ก็เกินครึ่งฮะ
เกินครึ่ง เกินครึ่งอาจารย์วิทย์
เพราะว่าเรายังไม่เห็นสิ่งผิดปกติ
ใช่
ใดๆ
แต่เท่าที่ผ่านมานี่ไม่ต้องพูดถึงครับ
เห็นแต่ความเจริญงอกงามของเขา ใบ ใหญ่ใบหนาดีมาก
มันเป็นอะไรที่
ผลขึ้น
มีความสุขนะของ คนที่รักการปลูกเมลอน เห็นความเจริญเติบโตของ เมลอนแล้วก็
ชื่นใจครับ
ชื่นใจ
20 วัน สูงขึ้นเท่าหน้าอกแล้ว
วันนี้เท่ากับ
30แต่ละนับย้อนออกไปที่อีก10 วันที่เพาะเมล็ดอ่ะ นับจากวันที่ ลงกล้า ก็20 วัน
20 วัน เจริญเติบโตได้เท่านี้ครับ20 วัน สุดยอดครับ ยังไงก็ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม แก้วกานต์เมลอนฟาร์มด้วยนะครับ มือ สมัครเล่นมือใหม่เหมือนกัน แต่ก็ได้อาจารย์วิทย์ มาดูแลที่สวนก็สภาพอย่างที่เห็นครับผม ผมจะลงคลิปเป็นระยะระยะ
สวยสดงดงามมาก
เอาไว้ติดตามกันครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
สวยสดงดงามไม่มีที่ติ ไม่รู้จะตียังไงสวยไปหมด